สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าหลังมาใช้บริการที่ร้าน Motofiix จะเป็นยังไงบ้างไปดูพร้อมกันเลย
เอารถเนี่ยมาเปลี่ยนเปลี่ยนยางครับแล้วก็เปลี่ยนโซ่แล้วก็สเตอร์ อ่าพอดีบ้านอยู่แถวนี้พอดีครับแล้วก็ขับผ่านตลอดก็เลยลองเข้ามาใช้ดูครับ ตอนแรกคิดว่าแพงก็เลยไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาแต่ว่าวันนั้นเลยลองแบบว่าเปลี่ยนใจดูครับลองเข้ามา ใช้บริการดูก็คือทำให้รู้ว่าก็ไม่ได้แพงราคาปกติแล้วก็เขาก็แนะนำดีมากครับ ดีครับดีดีทุกแผนกเลยเพราะว่าเขาให้คำแนะนำดีมากแล้วก็ช่างก็แนะนำดีอันไหนที่ควรจะซ่อมหรือไม่ควรซ่อมเขาก็อธิบายให้ฟังเข้าใจดีครับ ก็ให้ให้ให้ลองมาครับก็คือมันดีจริงๆครับ แค่นี้ขอบคุณมากครับ